สวัสดีครับผมเชฟภัทรชัยคนตัวลายครับผมลูกศิษย์ปลายแถวแห่งวัดกลางทุ่งนาแห่งทุ่งท่าไข่ครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับวันหยุดสบายๆมาชมวัตถุมงคลของ ท่านพ่อหรือพระอาจารย์ผมครับเนี่ย ก็จะมีนี่ครับรูปถ่ายก่อนเลยอ่ะ รูปถ่ายนี่ครับ รูปถ่าย กฐิน ปี67-68ครับเนี่ย นี่แหละครับปู่ฤาษีกับสีเซียนต้าเซินครับผมผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้า ซึนหงอคงครับผมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นนารายณ์ทรงหนุมานครับสร้างแค่100 บานครับอันนี้เบอร์88ครับผม ก็จะเป็นเสมารุ่นแรกครับ อันนี้เนื้อตะกั่วไม่ตัดปีกครับนี่ อันนี้เนื้อเงิน อันนี้จะเป็นชุดกรรมการครับ52ชุดครับผม ก็จะมีเนี่ยครับ รุ่นที่2เนื้อเงินหน้ากากทองคำครับ อันนี้เป็นรุ่นที่3ครับเนี่ยรุ่นที่3เป็น เหรียญดอกจิกครับผม เนื้อเงินเบอร์1เนื้อตะกั่วเบอร์3ครับอันนี้เป็นนารายณ์ทรงหนุมานครับ อันนี้เป็นหนุมาน8กรครับนี่ ลิงยุคต้น ไม้แกะครับเงาเงาสวยๆแล้วครับ ใครมีก็ส่งมาผมได้นะครับราคาผม เช่ามาไม่ได้ขายครับเช่ามาเก็บครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญไม่ใช่ล็อกเก็ตรุ่นแรกครับผม ซื้อบวกมาได้3 บานครับ นำเหนือเลยครับนำเหนือเลยอันนี้เบอร์9ครับเนี่ย เบอร์9จ้า ถ้าเป็นงานแกะ งาน เนื้อ งอแกะครับเนี่ยนะนี่ ก็จะมีสิงห์ อันนี้จะเป็นมังกร ก็มีจองสิงห์หัวช้าง ไว้1ตนแล้วก็รูปหล่ออีก2องค์ครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวทำคลิปให้ดูแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไอ้ขิกครับไอ้ขิก ขิกหัวชะมดครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นพญาครุฑครับผมนี่พญาครุฑ สร้าง68องค์ครับ รอยจานแน่นๆเลยจ้า หนุมานถือกระบี่ครับเนี่ย สวย นี่ก็จะเป็น เบี้ยแก้ครับอันนี้ลูกเล็กก็จะสร้างเยอะลูกใหญ่แค่59องค์ครับอยู่กับผม2ลูกครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญดอกกิก ทองแดง กระไหลทองครับนี่เบอร์99ครับเนี่ย เบอร์99อันนี้เป็นเนื้อเงิน เบอร์11ครับ โอ้ยจับไม่ถูกครับเยอะแยะมากเลย เอาอย่างนี้แล้วกันใครมีก็ส่งมาให้ผมได้เลยครับ ผมเช่ามาไม่ได้ไปขายครับผมเช่ามาเก็บครับ ถ้าผมไหวผมซื้อเก็บแน่นอนครับ ใครอยากจะ ปล่อยวัตถุมงคลของพระอาจารย์เชษฐ์ ทักหาเชฟภัทรชัยคนตัวลายได้เลยครับ ถ้าราคาผมเก็บได้นะครับเนี่ย สีเซียนต้าเซินผู้ยิ่งใหญ่เสมอพระฟ้าซึนหงอคง ปู่ฤาษีครับนี่ปู่ฤาษี นี่ปู่ฤาษีมหาลาภนี่มีเหมือนกัน ของเยอะครับ แต่ก็ยังจะเก็บครับ ขอเมียแล้ว เมียบอกจัดไป จัดไปค่ะเชฟเมียบอก ส่งมาได้เลยครับโบนัสเมียผมออกผมเก็บหมดละ ขอบคุณครับ